สวัสดีครับ บูมเมอแรงจันทบุรีครับ ห่างหายกันไปพอสมควรครับ วันนี้ก็จะมานะครับ สอนทำนะครับ บูมเมอแรงจาก ไม้ไอติมหรือไม้ไอศครีมนะครับ เป็นแบบตัวใหญ่นะ เวลาไปซื้อตามร้าน จะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่นะครับ ก็ให้ใช้ตัวใหญ่นะครับ ก็ จะใช้4ตัวนะครับในการทำนะครับ นี่คือ ตัวอย่างนะครับ เป็นลักษณะของ มุมฉากนะครับ เหมือนบูมเมอแรงต่อกัน2ตัวนะครับ เหตุผลที่ออกแบบแบบนี้ก็คืออยากให้ จุด ที่เรา ต่อไม้ไอติมนะครับมีความแข็งแรงนะครับ ไม่ทำให้มัน หลุดได้ง่ายหรืออะไรง่ายนะครับผม ครับ อุปกรณ์วันนี้ก็มีนะครับ นี่เลย ไม้ไอติม4ชิ้น กาวลาเท็กซ์ นะครับ แล้วก็ ตัวล็อก เวลาทากาวแล้วนะครับแล้วก็ เอาหาอะไรกดทับก็ได้แคมตีแคมรัดก็ได้หรือตัวคีบได้ให้กาวมันแห้งนะครับ แล้วก็จะมา ลงมือขัด แล้วก็อุปกรณ์ต่อไป ก็ กระดาษทราย นะครับ แค่นี้นะครับ การจอยนะครับ ผมจะรวบรัดขั้นตอนนะในการ วางไม้ไอติมเลยนะครับ เราจะวางแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วสังเกตทางด้านละหัวมนๆ เราก็เอามาวางตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จัดทรงนะครับ จัดทรงให้ได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนความแคบหรือความกว้างอันนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ เราเลยว่าจะชอบมุมแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของมุมช่วงนี้ก็เป็นมุม90องศานะครับ มุมด้านนี้90องศานะครับ เอาหัวมนๆมาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เอากาวอาเทคทานะครับ ทาบริเวณที่เราจะต่อกันนะครับทาบริเวณนี้ บริเวณนี้บริเวณนี้บริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอามา ประกอบกันอย่างนี้นะครับ อันนี้สมมุติว่าทากาวไว้นะผมก็จะเอามา ปุ๊บ แล้วก็ใช้ตรงนี้นะครับ ล็อกไว้แบบนี้เพื่อให้กาวแห้ง นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ พอกาวแห้งกาวเซ็ตตัวแล้วนะครับ ผมว่าสมมติว่ากาวเซ็ตตัวนะโอเค ก็จะได้ รูปทรงแบบนี้ออกมานะครับ ต่อไปเป็น ขั้นตอนการ ขัด ปีกนะครับ สร้างแรงยกนะครับ ก็ นะครับใช้กระดาษทรายนะครับ จับบูมเมอแรงนะครับ แล้วก็ขัดไปเลยนะครับ ขัดจนถึงปลายนะครับ ขัดไปขัดไปขัดไป ให้มันเกิดความ มีความบางลงมานะครับ ขัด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 ไปถึงปลาย นะครับทั้ง4ปีกนะครับ อันนี้ปีกที่4นะครับ ขัดออกมานะครับ ไม่รู้กล้องจะเห็นหรือเปล่าว่ามันมีลักษณะของการ slope ต่างกันนะครับ อันนี้คือปีกฝั่งที่เราขัดนะ มันก็จะ มีการ slope ของ ไม้ไอติมนะครับคือซึ่งเราสร้างแรงยก ให้กับปีกบูมเมอแรงครับ1ปีก2ปีก3ปีก4ปีกนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ ใช้4ปีกก็ดีนะครับเราขัดแรงยกไม่ต้องมาก ทั้ง4ปีกนะครับมันจะทำให้บูมเมอแรงมัน หมุนกลับมาที่ตัวเราได้แล้วนะครับ โอเค อันนี้ตัวนี้ผมจะทำ mark ไว้นะครับ ทำ mark ไว้ที่ปลายปีก เราควรจะทำมาร์ก ไว้ด้วยนะครับซึ่งให้รู้ว่าด้านนี้เวลาปาก็ให้เข้าหาตัวเรานะครับ ไม่งั้นมันจะสับสนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่าเห็นแรงยกไหมแรงขัดแรงยกเห็นไหมครับ จะบางฝั่งนี้จะบางกว่า นะครับ แล้วถ้าใครมีกระดาษทรายละเอียดนะครับก็สามารถที่จะ ตกแต่งนะครับขัดให้มัน เนียนขึ้น ลบคมไม้ลบอะไรด้วยให้มัน เกิดความลื่นนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ แข็งแรงทนทานมากขึ้นนะครับ ก็ ทำสีก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความ ต้องการหรือพึงพอใจของ เราเลยนะครับ โอเคนะครับเป็นสี่ขาณขณะนี้ครับเป็นบูมแรง DIY นะครับ จะเป็นงานประเภท indoor นะครับ outdoor ก็เล่นได้ถ้าลมไม่แรงมากลมปะทะไม่แรงมากนะครับก็ สามารถทำเล่นได้นะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะ ทำการทดสอบนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงคลิปต่อจากคลิปการทำนะครับผม โอเควันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้ บูมเมอแรง จากไม้ไอติม สี่ขาโอเคครับผม โอเคทดสอบครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ทำไม่ยากครับลองทำเล่นกันดูครับ ขอบคุณครับบูมแรงจันทบุรี